ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆในช่อง YouTube สมพาน สัตยาวันอีกวันนึงครับ เมื่อสักครู่ผมอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะ นั่งมาจากบขสสุไหงโกลกมาที่โรงแรมเวนิส พาเลซครับ เวนิสพาเลซถนนชื่นมันคา อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส วันนี้ผมจะพักที่นี่นะ จองไว้แล้วในราคาน่าจะ ห้าร้อย กว่าบาทนะ เดี๋ยวเราวันนี้แนะนำนะครับที่พักราคาไม่แพงแล้วก็อยู่ที่สุไหงโกลก ให้เพื่อนๆได้ชมสักหนึ่งที่นะ เวนิสพาเลซข้างๆก็จะมีธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ ที่เราเห็นอยู่แล้วก็ธนาคารกรุงไทย เข้ามาภายในนะ ตรงนี้เป็นล็อบบี้นะครับ มีกาแฟมี snack ให้รับประทานฟรีดื่มฟรีด้วยนะ ที่ล็อบบี้นะตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปห้องนะครับ ผมเช็คอินสักครู่ ขึ้นไปห้องที่ชั้นสามนะวันนี้ห้องสามศูนย์หนึ่ง ตรงนี้นี่เครื่องทำกาแฟนะ สามารถใช้บริการได้ฟรีนะครับ ขึ้นลิฟต์นะครับตอนนี้ เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสามกัน เช็คอินเรียบร้อย สามารถเช็คอินได้ตั้งแต่เที่ยงเลยนะสำหรับเวนิสพาเลซที่สุไหงโกลกนี่ ตอนนี้ขึ้นมาชั้นสามครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะสำหรับโรงแรมราคาประมาณ สี่ห้าร้อย มีอะไรบ้างวันนี้ แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการมาพักก็มีหลายที่นะที่สุไหงโกลก แต่วันนี้ผมมาพักที่นี่พอดีก็เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆนี่แหละ ชั้นสามครับนี่บริเวณชั้นสามนะ มีลิฟต์มีเราเตอร์ Wi-Fi มี Wi-Fi ฟรีนะครับที่นี่ ห้องสามศูนย์หนึ่ง ผมมาก็ประมาณบ่ายสองนะตอนนี้ แต่เขาให้เช็คอินได้ตั้งแต่เที่ยงแล้วแหละ นี่ห้องนี้สามศูนย์หนึ่งเดี๋ยวผมเข้าไปนะครับ เขายังไม่ได้ปิด อ่า หน้าต่างแล้วก็ไม่ได้ปิดม่านนะ เข้ามาก็มีแอร์นะครับ มีแอร์ มีกระจก มีที่นอนผมจองเป็นเตียงเดี่ยวครับวันนี้ มีทีวีนะครับ ทีวีจอแบนให้กุญแจก็เป็นกุญแจธรรมดานะ ไม่ใช่คีย์การ์ดนะครับ แต่เราต้องเสียบการ์ดเข้าไปเพื่อที่จะเปิดไฟ ในห้องน้ำก็มีชักโครก มีสายฉีดชำระ มีอ่างล้างมือล้างหน้า น้ำนะครับ น้ำร้อนน้ำเย็น มีกระจกให้ แล้วก็มีแก้วให้สองใบ มีครีม เขาเรียกอะไร แชมพู แล้วก็สบู่ก้อนนะ นี่มีทีวีนะครับ ตรงนี้เป็นกระจก ตู้เสื้อผ้าแบบเปิดครับ มีผ้าเช็ดตัวให้สองผืน น้ำดื่มให้สองขวดนะ แล้วก็ตู้เย็นให้หนึ่งตู้ด้วย ยังไม่มีอะไรนะ น้ำเขายังไม่ได้แช่ไว้ให้ครับ มีสองขวด ก็น่าจะมีแค่นั้นนะ มีเก้าอี้ให้อีกหนึ่งตัว ไม่มีกาแฟไม่มีเครื่องทำน้ำร้อนให้นะครับที่นี่ นี่มีโทรศัพท์ให้นะครับ แบบรุ่นเก่าคลาสสิกเลยปุ่มกดมีรีโมทแอร์รีโมทเคเบิลทีวีนะ แล้วก็ด้านบนก็จะมีลูกศรชี้สำหรับละหมาดนะครับสำหรับโรงแรมในภาคใต้ก็จะมีแบบนี้แหละ แนะนำเพื่อนๆสั้นๆนะครับวันนี้ที่พักที่สุไหงโกลกอีกหนึ่งที่ครับ เป็นตัวเลือกนะ เวนิสพาเลซถนนชื่นมันคา อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ราคาน่าจะ ห้าร้อย ประมาณ ห้าร้อย บาทนะ เป็นห้องแอร์ครับ เครื่องทำน้ำอุ่น ทีวีให้ ภายในนะครับ ตอนนี้ผมปิดม่านเปิดแอร์เปิดไฟ ลองดูเรียบร้อย ใช้ได้ครับ อาจจะไม่หรูหราเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราก็มาในแบบราคาถูกนี่แหละครับ เน้นราคาเพราะว่าเราแค่มาพักแล้วก็มีที่ชาร์จแบตที่อาบน้ำเนาะ ก่อนที่จะเดินทางต่อ นี่สำหรับโรงแรมเวนิสพาเลซนะครับ ถนนชื่นมันคา อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ด้านใกล้ๆก็จะมีมัสยิดปากีสถานนะ แล้วผมก็ขึ้นรถ รถไฟรับจ้างที่อยู่หน้าโรงแรมนะครับ จะไปที่สถานีรถไฟจะไปถ่ายคลิปรถไฟต่อนะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สองถึงสาม นาทีแค่นั้นแหละครับ ถึงสถานีรถไฟเลยนะ จากบขส.มาเมื่อสักครู่นี้ก็ใช้เวลาประมาณ ห้าหก นาทีครับ งั้นลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆณที่นี้เลยนะ บนรถจักรยานยนต์รับจ้าง ไปสถานีรถไฟวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับเวนิสพาเลซขอบคุณและก็สวัสดีครับ